สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ โอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ hugdo หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสจะมีอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้บรรยากาศเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างยังไม่ค่อยแน่นอนนะครับมีเหตุการณ์ที่มันทำให้ท่านรู้สึกว่าหงุดหงิดรำคาญใจอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสี่ถ้วยนะครับสี่ถ้วยคือความรู้สึกไม่พอใจกับสิ่งที่รอคอย ประเด็นบางอย่างเรื่องบางอย่างที่ท่านอาจจะกำลังอยากจะได้อยากจะได้รับเข้ามานะครับแต่พอถึงวันนี้ท่านยังได้รับไม่ได้เต็มที่เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีหรือไม่ท่านก็อาจจะไปเจอเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักทำให้อารมณ์ไม่มั่นคงหวั่นไหวจิตใจไม่ดีนะครับวันนี้ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ สองเป็นเดอะมูนนะครับเป็นเรื่องของการตัดสินใจการเลือกทิศทางบางอย่างที่ยังไม่ชัดเจนมีปัญหานะครับมีสถานการณ์ที่เลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูกอยู่นะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ สามนะครับเป็นสองถ้วยนะครับเป็นเรื่องของความรู้สึกที่ดีนะครับจากหงุดหงิดรำคาญใจท่านยังมีมุมที่ดีอยู่นะครับการพบปะกับผู้คนการเจรจาการที่จะทำอะไรอย่าง เตี่ยต่อเนื่องกันในช่วงเวลานี้นะครับยังมีส่วนที่ดี ความรักก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะได้พบความรักจะได้เจอความรักจะเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าข้อแนะนำ แนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็นห้าดาบนะครับเป็นเรื่องที่ควรระวัง คนบางคนอาจจะทำให้ท่านเสียโอกาสพลาดจังหวะ มีความเสียหายเกิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินรายได้ชื่อเสียงเกียรติยศด้วยนะครับก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงของคนที่ยังมีความรู้สึกว่าไม่ดีเกิดขึ้นมาภายในจิตใจนะครับหงุดหงิดรำคาญใจกับเหตุการณ์กับสถานการณ์บางอย่างนะครับรวมทั้งเรื่องที่ใครบางคนอาจจะมาทำความเสียหายให้กับท่านด้วยนะครับก็ต้องฝากไว้ดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบระมัดระวังนะครับแต่อย่างไรก็ตามส่วนเรื่องของความรักโอกาสดีขึ้นนะครับจะสมหวังในเส้นทางของความรักนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้ยังมีเรื่องที่ดีๆเกี่ยวกับการงานโอกาสการเริ่มต้นการเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จนะครับแต่ว่ายังมีเรื่องบางเรื่องที่ควรระวังอยู่บ้างนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นห้าเหรียญเรื่องของรายจ่ายนะครับพี่น้องชาววันจันทร์วันนี้รายจ่ายค่อนข้างจะเยอะ ไม่ว่าจะอยู่ในแผนงานหรือว่านอกเหนือแผนงานนะครับก็อาจจะมีเข้ามาแบบไม่รู้ตัวด้วยก็มีเหมือนกันนะครับก็ขอให้ระมัดระวังบริหารเรื่องของการเงินด้วยนะครับเพราะว่าท่านอาจจะเจอรายจ่ายแบบไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้ครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นเก้าถ้วยเป็นเรื่องของกิจกรรม เรื่องของการที่พบเจอคนเยอะๆมีงานเลี้ยงมีการอบรมสัมมนาหรือว่ามีเรื่องของความสนุกสนานความบันเทิงเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษนะครับซึ่งจะมีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่ควรระวังอยู่ด้วยนะครับการที่เข้าไปอยู่ในท่ามกลางคนเยอะๆอาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับเป็นสามไม้เท้าเรื่องของโอกาสจังหวะที่ดีสำหรับการงานนะครับท่านมีแนวโน้มที่ดีในการที่จะเริ่มต้นการงานหรือไม่ก็สานต่องานที่ดีอยู่แล้วให้มีความเคลื่อนไหวเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จได้บางคนก็จะมีการเจรจามีการทำสัญญามีข้อตกลงใหม่ๆเข้ามาหรือไม่ก็จะเป็นการร่วมลงทุนเจรจาอะไรดีๆเข้ามาในช่วงนี้นะครับการเงินก็มีแนวโน้มที่ดีที่จะได้รับเงินส่วนประเด็นความรักก็มีโอกาสจะสมหวังนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววัน จันทร์นะครับเป็นเก้าไม้เท้านะครับเรื่องของโอกาสมาจากการงานที่ค่อนข้างมากขึ้นนะครับแม้ว่าจะเป็นวันหยุดแต่ว่ามีอาชีพเสริมอาชีพอิสระตามมาค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของการเริ่มต้นสานต่อและก็เรื่องของการที่จะทำกิจกรรมดีๆยังมีนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านมีเรื่องของรายจ่ายมากเป็นพิเศษอยู่เหมือนกันรวมทั้งมีเรื่องของการพบปะกับผู้คนซึ่งซึ่งจะมีทั้งส่วนที่มีความสำเร็จและมีเรื่องที่ควรระวังเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะครับวันนี้งานดีเงินดีความรักเริ่มดีขึ้นนะครับรวมทั้งจะมีอาชีพเสริมอาชีพอิสระที่เติมเข้ามาให้เกิดความมั่นคงในเรื่องของอาชีพการงานด้วยนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับ พี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับแม้ว่าจะมีเรื่องต้องสะสางต้องจัดการแต่ว่าเรื่องของการเงินกลับเป็นจุดเด่นที่ดีที่สุดนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นราชาดาบเป็นเรื่องของปัญหาและการแก้ไขวันนี้อาจจะมีเรื่องต้องจัดการมีเรื่องปัญหาของผู้ใหญ่ที่เราจะต้องดูแลเป็นพิเศษด้วยนะครับเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆก็จะสามารถทำได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้ใจเย็นๆแล้วก็มีเหตุผลเท่านั้นนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นราชินีเหรียญนะครับเรื่องของการเงินวันนี้พี่น้องชาววันอังคารมีเรื่องการเงินที่ดีรายรับดีรอคอยเงินอยู่มีโอกาสที่จะสมหวังจะได้รับเงินจำนวนเยอะๆความรักก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับพี่น้องที่มีความรักอยู่แล้วก็ยังมีความมั่นคงต่อไปนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นราชาถ้วยนะครับเป็นเรื่องของการสร้างบรรยากาศการเดินทางไปพบปะผู้ใหญ่การที่เราจะทำกิจกรรมดีๆเพื่อส่งเสริมกำลังใจแล้วก็มีโอกาสดีๆตามมาต่อไปในอนาคตนะครับบางคนเดินทางพักผ่อนท่องเที่ยวบางคนไปพบปะญาติผู้ใหญ่ขอความช่วยเหลือก็ยังมีส่วนที่ดีอยู่ไม่น้อยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นเด็กถือถ้วยนะครับเป็นบรรยากาศที่ดีๆลูกหลานบริวารที่จะมีส่วนร่วมในการที่จะสร้างอะไรดีๆเข้ามาในช่วงนี้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงของการงานมีโอกาสดีที่จะได้รับความสำเร็จการเงินก็จะดีเยี่ยมแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีประเด็นของการแก้ไขปัญหาที่จะต้องใช้ความรู้ความสามารถและก็มีความเข้มแข็งในเรื่องของจิตใจมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับวันนี้การสร้างบรรยากาศการขอช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะมีโอกาสได้รับความสำเร็จลูกหลานบริวารจะเติมเต็มส่วนที่ขาดให้มีความสมบูรณ์ขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดใน วัน พุธนะครับพี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไข รวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้สิ่งดีๆเริ่มที่จะหมุนเข้ามานะครับมีงานมีเงินมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นเด็กถือเหรียญนะครับเป็นเรื่องของเงินนะครับรายได้การช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันลูกหลานบริวารจะมีส่วนเติมเต็มในเรื่องของรายได้การเงินเข้ามาในช่วงนี้สำหรับชาววันพุธครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ สองนะครับเป็นราชินีถ้วยนะครับเป็นเรื่องของงานที่มีความมั่นคงมีบรรยากาศที่ดีๆมีความสำเร็จการเงินก็จะดีเยี่ยมปัจจัยภายนอกสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆมีความสมบูรณ์บริบูรณ์และก็มีความมั่นคงด้วยนะครับแต่ว่าการรอคอยความรักบางคนมีคนรักอยู่ห่างไกลด้วยนะครับในช่วงเวลานี้รอคอยความรักใจเย็นๆนะครับโอกาสจะสมหวังก็ยังมีครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นอัศวินเหรียญนะครับเรื่องของการเงินรายรับรายได้ที่คิดว่าท่านควรจะได้มีโอกาสจะสมหวังนะครับท่านจะได้รับเงินอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นดวงของจักรพรรดินะครับดวงยิ่งใหญ่โชคลาภมหาศาลจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงของความสมบูรณ์ความมั่นคงการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นเงินงานความรักเริ่มดีขึ้นและก็มีโอกาสที่จะสมหวังมีประเด็นของสิ่งดีๆเกิดขึ้นมาไม่น้อยการงานก็จะมีความมั่นคงมีชื่อเสียงมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเรื่องของการเงินมีโอกาสที่จะรับเงินจำนวนเยอะๆความรักคนที่รอคอยความรักกับคนที่อยู่แดนไกลโดยเฉพาะคนที่มี ความรักกับชาวต่างชาตินะครับวันนี้ช่วงนี้มีโอกาสจะสมหวังนะครับและก็มีสิ่งดีๆโชคลาภหมุนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีครับยังมีดวงที่ดีเกี่ยวกับการงานการเงินชื่อเสียงความสำเร็จนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสเตรงนะครับวันนี้อาศัยความเข้มแข็งความรู้ความสามารถประสบการณ์ชีวิต มีส่วนสำคัญในการที่จะส่งให้ ท่านสามารถแก้ไขปัญหาได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้นะครับวันนี้สุภาพสตรีชาววันพฤหัสบดีนะครับมีความเป็นผู้นำสูงมากโดดเด่นแก้ไขปัญหาได้และก็จัดการปัญหาต่างๆได้ดีไม่แพ้สุภาพบุรุษนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นเก้าดาบนะครับเก้าดาบคือปัญหาที่อยู่รอบๆตัวเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่เรา ไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเราเองแต่ว่าจะทำให้เรารู้สึกว่าหงุดหงิดรำคาญใจเดือดร้อนเป็นทุกข์เป็นกังวลนะครับรวมทั้งปัญหาสุขภาพก็ยังเป็นสิ่งที่พี่น้องชาววันพฤหัสบดีอาจจะมีนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นดวงของจักรพรรดินีนี่คือความสำเร็จอย่างมั่นคงนะครับการงานดีเยี่ยมนะครับการเงินดีมากๆวันนี้มีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆด้วยนะครับรวมทั้งโอกาสดีของความรักนะครับมีคนรักมีความรักมีสิ่งที่ดีๆมีความสำเร็จนะครับเป็นชีวิตที่ใครๆก็ต้องอิจฉานะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับ ประการต่อมา เราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็นดวงของ The Sun นะครับเป็นโชคลาภที่ยิ่งใหญ่เป็นความสำเร็จที่น่าทึ่งนะครับโชคลาภการงานโชคลาภการเงินโชคลาภชีวิตเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จมีชื่อเสียงมีคนยกย่องสรรเสริญมีคนยอมรับมากทีเดียวนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงของคนจะประสบความสำเร็จมีความสมบูรณ์มีความมั่นคงนะครับแก้ไขปัญหาได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้แม้ว่าจะมีความเครียดมีสถานการณ์บางอย่างที่อยู่รอบๆตัวไม่ดีเท่าไหร่นักแต่ก็ยังสามารถจัดการผ่านพ้นไปได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องระวังปัญหาของสุขภาพด้วยนะครับวันนี้งานดีเงินมั่นคงได้รับเงินจำนวนเยอะๆความรักสมบูรณ์ดีมากๆนะครับและมีชื่อเสียงมีความสำเร็จมีโชคลาภมีสิ่งดีๆบันดาลเข้ามาในวงจรชีวิตของท่านด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้จุดเด่นอยู่ที่โอกาสของการงานโอกาสที่จะได้รับอสังหาริมทรัพย์นะครับแต่ในก็ตามก็ยังมีจุดที่ควรระวัง ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นเจ็ด ถ้วยนะครับเจ็ดถ้วยคือความคิดจินตนาการ สำหรับคนที่มีจินตนาการดีๆนะครับท่านก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นงานได้สร้างงานได้นะครับหรือไม่แต่บางคนก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับความคิดแยกแยะไม่ออกว่าอะไรเป็นความจริงอะไรเป็นแค่ความคิดนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่มีปัญหาเหมือนกันนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ สองนะครับเป็นแปด ไม้เท้านะครับเรื่องของโอกาสวันนี้พี่น้องชาววันศุกร์สามารถที่จะสร้างงานได้ขยายงานได้เพื่อโอกาสเพื่อความมั่นคงต่อไปนะครับรวมทั้งมีโอกาสดีในการที่จะได้รับอสังหาริมทรัพย์ด้วยหรือจัดการบริหารเรื่องอสังหาให้เกิดความมั่นคงต่อไปเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมก็ดีนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามเป็นเจ็ดดาบนะครับเจ็ดดาบคือปัญหาปัญหาที่เกิดจากคนนะครับวันนี้ต้องมาระวังไม่ว่าจากความคิดใหม่ตรงกันมีปัญหาความขัดแย้งมีโอกาสที่เราควรจะได้รับแต่ว่ากับถูกใครบางคนฉวยไปต่อหน้าต่อตาเหล่านี้ก็จะเป็นปัญหาซึ่งพี่น้องชาววันศุกร์ควรระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันศุกร์นะครับเป็นสี่ดาบนะครับเป็นเรื่องแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับวันนี้โชคลาภที่รอคอยอยู่นะครับอาจจะได้รับหรือว่าได้จำนวนไม่มากนะครับใจเย็นๆอดทนคลี่คลายแก้ไขปัญหาแบบทีละอย่างแล้วท่านก็จะค่อยๆฟื้นฟูจากสิ่งที่ไม่ดีจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์มีโอกาสในการที่จะขยายงานไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีเรื่องประเด็นความคิดจินตนาการท่านสามารถสร้างเป็นงานได้เปลี่ยนแปลงเป็นคุณค่าทางด้านอื่นได้แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะเป็นปัญหาได้ถ้าเผื่อว่าท่านไม่สามารถจัดการเรื่องของความคิดของตัวเองได้นะครับรวมทั้งเรื่องของคนบางคนที่อาจจะมาสร้างปัญหาให้กับท่านนะครับวันนี้ค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆไขอะไรที่พอรอคอยได้รอไปก่อนนะครับและท่านจะเปลี่ยนแปลงฟื้นฟูแล้วจะดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้เริ่มต้นได้ดีนะครับจะมีความสมหวังสำเร็จสำหรับคนที่เคยเจอปัญหาอุปสรรคแล้วก็มีโอกาสในการคลี่คลายปัญหาต่างๆได้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสามถ้วย สามถ้วยคือความสมหวังนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับมีโอกาสที่จะสำเร็จตามที่ท่านปรารถนาและรอคอยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักรวมทั้งจะมีงานเลี้ยงงานแสดงความชื่นชมในความสำเร็จเข้ามาในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สองนะครับเป็นหกไม้เท้านะครับเรื่องของการงานการเงินความรักงานที่รอคอยพี่น้องชาววันเสาร์มีโอกาสที่จะได้รับนะครับไม่ว่าเป็นการสมัครงานไว้การสอบหรือว่าเพื่อที่จะทำงานต่างๆมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จนะครับการเงินก็เช่นเดียวกันเริ่มมีรายได้มีโอกาสดีเรื่องของการเงินนะครับความรักก็จะสมหวังนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นหกดาบนะครับหกดาบคือโอกาสดีในการคลี่คลายปัญหานะครับคนที่เคยเจออุปสรรคคนที่เจอเรื่องยุ่งๆช่วงนี้ดีขึ้นนะครับเปลี่ยนแปลงใจเย็นๆนะครับท่านจะเปลี่ยนแปลงได้งานก็จะดีขึ้นการเงินเริ่มดีขึ้นความรักก็จะเริ่มชัดเจนและก็เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับสิ่งที่ไม่ดีจะค่อยๆผ่านพ้นไปนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็นเด็กถือดาบนะครับเป็นเรื่องของความมุ่งมั่นนะครับเดินหน้าต่อไปมีโอกาสได้รับความสำเร็จแต่บางคนก็จะมีปัญหาเรื่องลูกหลานบริวารลูกน้องที่ต้องจัดการต้องสะสางต้องแก้ไขนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์วันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นในเรื่องของการงานการเงินความรักจะมีงานเลี้ยงงานแสดงความชื่นชมในความสำเร็จนะครับสำหรับคนที่เจอปัญหาเจออุปสรรคท่านก็มีโอกาสในการที่จะคลี่คลายปัญหาแก้ไขปัญหาได้นะครับและมีความมุ่งมั่นเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ เอาละครับวันนี้มหาพยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆนะครับ เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ hugdo หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสำเร็จมีความสุขความสมหวังความมั่นคงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ